ก็สวัสดีนะครับ มิตรรักทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องวิศวกรบ้านนอกของเราเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เอา เล่นเอาสมดแรงแล้วนะครับ วันนี้จะมาขอรีวิวนะครับ รถไถเล็ก นั่งขับ jsm ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งเราก็ พัฒนาแล้วก็ออกแบบมา ที่นี่นะครับ ไอตัวนี้ ใช้เครื่องของเออ คูโบต้านะครับ สิบเอ็ด แรง นะครับ โครงตัวเนี้ยเป็นของบิ๊กจิ๋วครับ เป็นเอ่อ เอ่อเป็นลูกปืนทั้งเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือโครงรถไถเดินตามนะครับ เป็นโครงรถไถเดินตามที่เรามาดัดแปลงนะครับ ใส่ คลัตช์แบบ คลัตช์แห้ง หนึ่งแผ่นนะครับ เป็นคลัตช์ของรถยนต์ อันนี้คือชุดหลังนะครับ มีกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ที่จะยก ผ่านหลังได้นะครับ ไอโซ่ตัวนี้คือเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ นะครับ ที่เราจำเป็นต้อง ที่เราจำเป็นต้องทดนะครับ ก็คือเพื่อให้มุม ในการเข้าเกียร์เนี่ยมันไม่ไปชนกับ คนขับนะครับ พี่น้องเห็นไหมที่มือผมจับอยู่นี่คือคันเกียร์นะครับ ส่วนตัวเนี้ย ถัดมาเนี่ยก็คือตัว ปลดล็อกล้อหนึ่งข้างนะครับ ซึ่งเป็นระบบบีบเลี้ยวเก่า ของรถไถเดินตามนะครับ เราก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ ออกแบบให้มาซ่อนอยู่ตรงเนี้ยครับ อยู่ด้านข้าง อยู่ใต้ศอกของคนขับนะครับ เพื่อที่จะหลบเนาะนะเอื้อมมือมาโยกปั๊บเนี่ย มันก็ทำงานแล้วครับ อันนี้คือ control ไฮดรอลิกนะครับ ที่ใช้ยก หันหลังขึ้นลงนะครับ อันนี้คือ ตัวหน้านะครับ ที่ยกฐานด้านหน้าที่ค้างอยู่ อันนี้คือผมยกขึ้นค้างไว้นะ ผมจะดูว่ามันจะตกไหม เพราะว่าเราเพิ่งจะเซตระบบใหม่นะครับ ในระบบไฮดรอลิกเนี่ยยุ่งยากมากนะครับ พี่น้อง ดูเลยครับ <laughs> หมดน้ำมันไปกี่ลิตรอะ <laughs> ตัวนี้เราวาง ปั๊มไฮดรอลิก ของคายาบ้านะครับ จี พี สามสิบ ซี วี หนึ่ง นะครับ เป็นปั๊มตัวเล็กๆ ก็ไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าเครื่องเรามีแค่ สิบเอ็ด แรงม้านะครับ มันเนาะวางปั๊มใหญ่มันก็ไม่ได้ เหตุผลที่เราวางปั๊มได้นะครับ โดยใช้สายพานแค่เส้นเดียว เพราะ คลัตช์ของเรามันมันเป็นแบบเอ่อคลัตช์แห้ง single plate นะครับ มันเป็นมันเป็นคลัตช์ของรถยนต์ นะครับ ก็คือคุณเข้าเกียร์ว่างและติดเครื่องนะครับอ่าง่ายๆอ่ะคุณเข้าเกียร์ว่างและติดเครื่อง พอคุณติดเครื่องเสร็จปุ๊บคุณก็ขึ้นมาบนรถนะครับเหยียบคลัตช์ เข้าเกียร์ อ่าแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับรถมันก็มันก็จะเคลื่อนตัวเหมือนกับรถยนต์ปกตินะครับ ปกติทั่วไป นะครับโดยที่เราย้ายเอ่อ เมื่อก่อนนะครับที่เป็นโครงรถไถเดินตามเนี่ยเอ่อเขาจะเรียกว่าลูกเบี้ยวนะครับลูกลูกเบี้ยวเบรกเนาะ หรือไม่ก็เบรกนอกก็คือสายพานเบรกก็คือหลักการลูกเบี้ยวอยู่ดีนะครับ แต่ทีนี้พอเราได้คลัตช์มาแล้วนะครับเราได้คลัตช์ที่สามารถตัดกำลังออกไปจากเครื่องยนต์ได้ครับ เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะ วางดิสเบรกได้ครับคือแยกอิสระออกไปจากกัน นะครับเหยียบคลัตช์ปั๊บเหยียบเบรกปั๊บครับรถก็จะหยุดการทำงานทันที นะครับส่วนพวงมาลัยก็ Power ครับ Power ตัวนี้ Power เป็นพวงมาลัยรถยนต์นะครับรุ่นเก่า ครับผมมาออกแบบดัดแปลงคำนวณมุม นะครับคำนวณองศา ในการเลี้ยวแล้วก็ออกแบบคานนะครับ โดยดูหลักการทำงาน ของรถไถฟอร์ดมานะครับ นะครับจะไม่ใช่คอม้านะครับ คอช้างคือสำหรับรถไถฟอร์ดเอ่อพอเล็กออกมาปุ๊บเขาจะเรียกคอม้าที่เป็นแกนตั้งขึ้นมาแล้วก็ เอ่อเป็นบูชนะครับพอพัฒนามาเป็นโฟวินน่ะตรงนั้นมันจะเป็นลูกปืน เอ่อแต่ทีนี้ผมมองว่ามันฝืดนะผมก็เลยเอาของเอ่อ รถยนต์มาใส่เลยผมใช้ลูกหมากนะครับ แล้วสิ่งที่ได้มาคือดิสเบรกครับดิสเบรกหน้า นะครับ นะครับพอเราได้ลูกหมากมาได้คอไม้ของรถยนต์มาเราก็จะได้ดิสเบรกหน้ามาด้วย เดี๋ยวอีกสักพักนึงนะครับพี่น้อง ก็จะทดสอบระบบไฮดรอลิกอีกรอบนึงนะครับ ก็น่าจะส่งลูกค้าได้ไวๆนี่แหละครับ สวัสดีครับ